บันทึกไทยเบฟหน้านี้ โครงการแคมป์ผู้ประกอบการรุ่นเล็กเด็กหัวการค้าปีสาม
แคมป์ผู้ประกอบการรุ่นเล็ก
เด็กหัวการค้า
ปีที่สาม
คิดต่างอย่างมีนวัตกรรม
หลังจากที่แคมป์ผู้ประกอบการรุ่นเล็กเด็กหัวการค้าปีสามดำเนินการจนถึงวันสุดท้ายของกิจกรรม เด็กนักเรียนได้เรียนรู้การประกอบธุรกิจด้วยการระดมสมองนำเสนอธุรกิจตามแนวคิดของคนรุ่นใหม่ โดยมีคณะกรรมการเข้าร่วมตัดสินเพื่อคัดเลือกแผนธุรกิจที่โดดเด่นจาก สิบเจ็ด ทีม เหลือเพียง สี่ ทีมเข้ารับรางวัล พร้อมทริปทัศนศึกษาที่ประเทศเกาหลีใต้ และยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบ ล้านบาท
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทำการทำธุรกิจที่แบบว่าตอนแรกเราก็มีธุรกิจในประมาณนึงแต่พอมาได้เรียนเฮ้ยมันไม่ได้มีแค่นี้มันมีมากกว่านี้ได้แบบว่าเจาะลึกว่าเออเราควรไปตรงนี้นะเราควรแบบช่วยเหลือกันทุกคนแบ่งงานกันเป็นทีมอะค่ะ
กิจกรรมครั้งนี้ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพของเด็กไทยในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆทางธุรกิจที่มีความน่าสนใจ นอกจากจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการดำเนินธุรกิจจากผู้บริหาร ยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน มิตรภาพที่ได้จากการเข้าแคมป์ ซึ่งผู้ร่วมจัดงานได้ให้ความสำคัญของการพัฒนาเด็กไทยให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่มีคุณภาพ
นอกจากความรู้สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมาก็เพื่อนๆ ตอนแรกที่มาเนี่ยไม่คิดว่าจะมีเพื่อนคุยด้วย เพราะว่าปกติเป็นคนเงียบๆ แต่ว่าค่ายนี้นอกจากเพื่อนๆ พี่ๆอ่าเขาเป็นคนเปลี่ยนอ่ะเปลี่ยนให้ผมกล้าพูดกล้าแสดงออกมากขึ้น
ไทยเบฟร่วมพัฒนาศักยภาพเด็กไทยให้เป็นผู้ประกอบการที่มีคุณภาพ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน